อ่ะเรามาปั่นจักรยานกันเลย นะคะ อยากหุ่นดีใช่ไหมนะคะเราต้องออกกำลังกายกันค่ะทุกคน รับรองว่าหุ่นดีแน่นอนนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัด <laughs> เมื่อกี้น้องบอสนอนอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน น้องบอสบอกแม่ทำอะไรอีก แม่กำลังจะออกกำลังกายครับนะคะ อ่ะ ปั่นไป ปั่นจักรยานไปนะคะเรามีเวลา แค่สามนาที <laughs> สามนาทีสู้สุดชีวิต อยากหุ่นดีก็ต้องเฮ็ดแล้วนะขี้ขลาดอะไรดิ นะถ้าขี้เกียจเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเราขี้เกียจเราก็ไม่สวยโอเคป่ะ อ่าแต่ถ้าขยันนะ เราเล่นเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เราเหมือนตี้เองก็เป็นคนที่ ไขมันเยอะนะคะแล้วเพราะว่าชอบกินขนม ชอบกินขนมแบบขนมปัง นะชอบมาก ชอบกินกับกาแฟอร่อยค่ะทุกคน สามนาทีจะรอดไหม สามนาทีจะรอดไหมทุกคน อ่ะ ก็ไม่ได้ปั่นหลายวันแล้วนะ เออ พอไม่ได้ปั่นหลายวันเป็นไง หอบมาสิ เมื่อยแล้วเนาะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งสิหัวมันเมื่อย อ่ะ นี่คือการ ฟิตร่างกายตัวเองนะคะทุกคน อ่ะช้าลงช้าลง ช้าลงแล้ว ไม่ต้องเยอะก็ได้นะทุกคนเนาะ สามนาทีสี่นาทีห้านาทีนี่ก็โอ้สุดยอดแล้ว แต่ถ้าทำจริงๆอ่ะ มันสามารถเล่นได้ทีละครึ่งชั่วโมง ปั่นจักรยานนะ เฮ้ย เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วเราก็ พักขา โดยการที่แบบ นี่ ปั่นถอยหลัง นี่คือการพักขานะทุกคน เฮ้ยแต่รู้สึกเหงื่อออกแล้วนะทุกคน เหงื่อออกแล้วเหงื่อออกแล้ว สุดยอดมาก โอ้ my god โอ้ my god พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ทำต่อเนื่องทำบ่อยๆค่ะทุกคนนะคะก็ประมาณ สองถึงสามเดือนนะคะแล้วก็ จะรู้สึกว่า ร่างกายของเราต้องฟิต firm ขึ้นเยอะเลยนะคะทุกคน ที่สังเกตได้ก็คือในเรื่องของ ต้นแขนต้นขาแล้วก็ การนอนหลับดีขึ้นเยอะ นี่แหละคือข้อดีของการออกกำลังกายค่ะทุกคน เราก็ไปออกกำลังกายกันเลย เราพบกันใหม่กับนัตตี้สวยฮาพาเพลินค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะรักทุกคนนะคะ